การรู้อริยสัจสี่ ทำให้มีตาสมบูรณ์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้มีอยู่ หาได้อยู่ในโลก สามจำพวกอย่างไรเล่า สามจำพวกคือ คนตาบอด อนุโท คนมีตาข้างเดียว เอกจักขุ คนมีตาสองข้าง นวิจักขุ ภิกษุทั้งหลาย คนตาบอดเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น นี้อย่างหนึ่ง และไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรม ที่เป็นกุศล และอกุศลธรรม มีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมประณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นี้แลคนตาบอดทั้งสองข้าง ภิกษุทั้งหลาย คนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำให้โภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่ง แต่ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรม ที่เป็นกุศลและอกุศลธรรม ธรรมมีโทษและธรรมไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมประณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นี้แลคนมีตาข้างเดียว ภิกษุทั้งหลาย คนมีตาสองข้างเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น นี้อย่างหนึ่ง และมีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรม ที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมปาณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นี้แลคนมีตาสองข้าง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีตาสมบูรณ์ จักขุ มา เป็นอย่างไรเล่า คือภิกษุในกรณีนี้ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้แลภิกษุมีตาสมบูรณ์